สวัสดีค่ะ พี่น้องป้ายปองสุผู้สุคนนะคะ
ถ้ามันไป
วันนี้เรามาหาแม่อินอีกแล้วนะคะ เรามากินอาหารเย็นนะคะมากินตำค่ะพี่น้องค่ะ ตำพินลีนนะคะ ตอนนี้แม่อินเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วนะคะ นี่ดีใส่กรอกคอยซื้อนี่ดี ก็อยากอยู่ดิ
เอาไปเฮ็ดทำไมอยากหยังอยากบ่ปากที่
ทายให้เนี่ย ทายแม่ป้าค่ะนะ ทายกับเบ้านะ
ไปอีฮื้อดิแม่ป้า
แม่กับเบ้าไงเวลาใส่น้ำตาลใส่เนี่ย
20 บาท ถ้านี่น่ะตัวละ10ถ้านี่เศร้าหนึ่ง
ใส่น้ำตาลใส่อหย่างเจ้ากับเบ้าไง
นี่แม่จะกินปลา
อิหยังนั่น ใช้อิหยังนั่นแม่ป้าจะคือใส่หลายแท้
โอ้ยจับไปลืมมันถูกตั้งใจ
ผงวิเศษบ่
มันเป็นสูตรตำที่นี่
วิเศษอารมณ์มาชูชีพ
แม่จะย่างอันนี้แม่จะย่างลูกศิษย์ขายอยู่เลยเหรอคะ
เออ
เอาเป็นอย่างขึ้นหนึ่งก่อน
มันต้องสูตร จะมาถามมันสูตรติแปร
เอา ถามก็ไม่ได้นะคะ
ว่าลูกศิษย์ยัง ลูกศิษย์นั่น
กันไก่จะไปใส่เลย
ตีนคือจังอันย่างว่าสิ
กันไก่ดีไหม
มันอยู่ทางในคุณ
ส้มตำนะคะ สูตร ปลาร้าต้มสูตร
อันนี้สูตรหมูท้องขาวค่ะ
สูตรไม้อีหญิงหญิง
อันนี้สูตรหมูสา
งูทองขาวกับงูสา
เป็นแต่ขี้เกียจเนาะ
น้ำปลาเจ้าคือขวดน้อยแท้ บ่ค่อยได้ขายบอกก็เลยเอาซื้อขวดน้อย
ไม่สูตรขวดใหญ่
จุบเบิ่งสูตรก็เด้อฮะเธอได้ไปตาม ใส่ปีสองหน่วย
สิไปตำเฮ็ดหยัง
ที่จริงใส่สามแต่มือนี้ประหยัด
อุ๊ย
เพราะว่าตำมันให้สูบ่ได้ตำให้ลูกค้า
อ๋อแสดงว่าตุข่อยบ่ได้จ่ายเงิน
จ่าย
เอ้า
ที่เป็นยา
จ่ายครึ่งหนึ่งบ่
เอาเขาโครงการคนละครึ่ง
ใส่คนละเครื่องสิวิธีให้บ่เต็มสูตรปานใด
อ้าว
เอาบ่
วันนี้จะใช้คนละครึ่งจ่ายนะคะ
โอ้ยเอานั่นมาให้แน่
นี่ค่ะ
อันกระจาดนั่นแหม เสี่ยวให้
ทายเลยได้ดูเลย
ใช้น้ำเปล่าเขาอยู่เลย
ซื้อแล้วเด้
ซื้อดิ
5 บาท
5 บาทน้ำเปล่าเด็
ตอนนี้น้ำปลาไปยุกข้าง ไปทางแกงเขานั่ง
ลูกที่นี่ต้องเงินแม่ไม่อยู่ทำไม
แต่ว่าน้ำเขาที่ ฮะ
เอาไปทอด
มันใครไปนั่ง
น้องไทยค่ะ นั่งเฉยๆ เราจะทอดไส้กรอกนะคะนี่อย่างว่าเขาอื่นอย่างวะ
ใส่อั่ว
ไส้กรอกขนาดถึงแบบ
ไส้กรอก
อันนี้ก็เป็น นึ่งลูกชิ้นนะคะ
ฮะ
นึ่งลูกชิ้น
นึ่งลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะคะ
แม่บัวแล้วว่าหยังก่อ
ไม่บวชเลย
แม่บัวตูม ข้อย
วาง
ว่าเบิ่ง ข้อย
โอ้ จะมาทอดบ้าง ทายมาเองเห็นไหมได้ครบสูตรเลยเรื่อง จำมาเลย จำว่า
ใส่หลายๆแหน่
เมนยูค่ะ
เออ
เอาคนละเครื่องเนาะไม่ห่างก็เสียวไปเครื่องหนึ่ง
ประหยัดประหยัดพี่น้องเลย
โอ้ตั้งแต่ไปเฮ็ดคนละครึ่งมานี่สิเจ้าสิใส่น้อยๆเจ้าสิใส่อันอย่างละครึ่งเท่านั้นติ
ตรงนี้หางเลี้ยงเลย ตำกุ้งสดหางใหม่จ้า
แม่อันนี้ถั่วดินนะ
เอาใส่ให้หน่อย
เอา
ก็อยากใส่แหม
ใส่อุ้ยมันผิดสูตรใส่อยู่บ่
ผิดสูตรก็สิเป็นหยังตุข่อยจะกิน
เนาะมันมีกี่เสีย
เออ
เอาน่าสนะ
อืม
ว่าเป็นของหวานสติใส่เบิร์ดนี่บอก
ก็
สิมาเป็นของหวานจั่งใด
ว่าไปเนาะบ่เสียบอย่ามาว่ากูเด้อ
เนาะ เอา
บ่เกี่ยวกันเลยบ่ได้เกี่ยวกันเลยกับอันรสชาติ
เนาะ
มันขึ้นอยู่กับเจ้าปรุงพู้น
แม่สิมันกลมกลมเนาะ
เออ
เนี่ยขอมาใส่ตำแหลกแซ่บเป็นว่า
เส้นจำแปลงอะไรดิ
อืม
ฉันคือบ่ได้ต่ำสนะ
เจ้าล่ะบ่ใส่เอง
คือบ่เอามาแต่ที่แรกสันถ้ากูตำมาพริก
แม่กระทะกับผู้ซอย
เขาก็บ่ได้ตำให้มันมุนแหมเขาก็ตำจั่งซี้ล่ะ
เออเอียงเอานั่ง
เอียงทอดข้างเดียวบอก
เออเอียงทอดตั้งเดียว
<laughs> อิหยังเกาะกระทะกะซอดเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่ซื้อใหม่
กระทะแย่หอยกระทะที่ปะซ่า ไปหาของห่างมาบ่เอาไปขาย
อันซุมข้าวคั่วข้าวตอกแตกบ่
กันไก่อยุ่ใส่บัดนี้ เอาว่าแม่
โอ้
โอ้ย
ไม่กล้าไม่ทำมาไม่ถูกค่ะ
มันสู้กับมาแย่งมือกูเนาะ
บักเจ้าคือบ่ปาดไว้ตั้งแต่แรกๆพู้น
บ่ คนผู้เดียวมันเฮ็ดหลายอย่าง ใส่บ่อน
บ่
บ่ใส่ได้บอกหอย
กูละมัดเถอะ
ใส่อันนั้นปูนปูอัดหลายๆ
วันนี้มันก็300,000อยู่ธนาคาร
มันทำไมมีหลายแท้ เอามากู้แหน่ <laughs>
มันบ่ทันได้แก่บ่ทันได้เพาะปู
โอ๊ยยามใดสิได้กู้
เอามาป่าก็เป็นผอม
หม้องใดผอม
เอาอยู่ในกล่อง
หอมเด้อแต่แม่ฉันก็ว่าฉันผอม
อยู่ในกล่องแล้วก็ผอม
ผอมจั่งใดผู้ใดว่าเกาะ เลาบอกมื้อใด
ผู้ใหญ่เห็นเราอ้วนบ่
เป็นตาแงเด้อสู
เราอยู่ตรงกลางของเราอ้วนกันทันที
เออคันบักฟ้าไปยืนปึ๊บเจ้า แขนเจ้าส่ำแขนสองข้างบักฟ้าเลย แขนเจ้าข้างหนึ่งส่ำแขนสองข้างบักฟ้า แซ่บไป อ่ะคือปรุงเป็นดูดูแท้
แม่ค่ะเรื่อง
เอาหยังใส่ดอก
อุ้ยใส่แค่บักทั่วรสชาติกับสีแป้ปานนันตี
พี่ก้าเบ้าอยู่
ฮะ
พี่ก้าเบ้าอยู่
มีบ่ตามที่รีบ
เอาเรื่องใส่ปูอัด
เออโอ้
พวกเอากันไก่มาเยือนในถอก
ใช่ล่ะ
ไม่ยังดอก มากหลายไปที่เนี่ย
อืม
ว่าปูอัดอันนี้มันใส่ของกัน
มันสิเละนะ
แล้วถ้าแม่มากินข้าวน้ำนิดหน่อย เอาจานนี้บ่ใส่
ราคา
ตามกลมนะ เอานี่ก็ได้ดอกนี่ป้า
พ่อเขาไม่ป้า ก็เอาตัวนี้ด้วย
ปกติมันกับพ่ออยู่
มื้อนี้บ่ปกติบ่ ขายดีบ่แม่ป้า
ดีเมื่อนี้ได้ซี่โคกแล้ว
อิหยังก่อ มันปกติได้สามบ่
กระดูกได้ล่าด้วยท่านในไก่คำ
เอ้าเดี๋ยว
คำก็จะเป็นหกเป็นเจ็ด
เลือกมันก็ไหน
มึงบ่ได้เข้ามาสู่ดอกก็สิมีแต่เฮานี่ล่ะ
โอ๊ยว่ามันไงเสือทีมพเยผ้าไม่หอดเลย
ได้ไหมมาเอาของข่อยได้นี่เด้อ60 บาท
ไปเบิ่งก่อนบิกกี้มันเฮ็ดอีหยังวะ บิกกี้ บิกกี้ อยู่นี่ มันเฮ็ดหยัง
จ่ายค่าน้ำแข็ง
คันจะได้หลายจะซื้อใส่ถุงเอาคันเอาเดียวไปใส่